สวัสดีครับสำหรับศรไชย channel นะครับก็ จะมาถ่ายทำการฝึกซ้อมแก้ปัญหา จากการที่ เด็กๆ U สิบสาม สิบสี่ ของอบต.บ้านคอนะครับไปแข่งขันฟุตบอลมานะครับเราจะถอดบทเรียนเรื่องการ ส่งบอลนะครับเพราะว่าเราไปเจอปัญหานะครับการส่งบอล ไม่ตรงนะครับการไม่มีสมาธินะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการจับบอลแรกไม่ได้เปรียบนะครับเดี๋ยวจะให้แนวคิด ในการ ฝึกซ้อมนะครับ ที่เราจะกำลังจะทำการฝึกซ้อม เด็กๆอยู่ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีกฎกติกาให้เขาด้วยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเราจะให้เล่นสามนาทีนะครับฝึกซ้อมสามนาที กติกาก็คือ โดน marker ที่วางไว้นี่เราจะไม่นับจำนวนให้เด็กนะครับสามนาทีก็ต้องได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ เตะไม่ตรงนะครับก็จะไม่นับนะครับนี่คือกติกา ของการฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวชมการฝึกซ้อมเลยนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงแนวคิดให้กับเด็กด้วยนะครับเชิญชมครับเริ่มเลย เราจะสังเกตดูนะครับ ดูดูคู่คู่แรกนะครับ สิ่งที่ให้แนวคิดของเขาไว้นะครับก็คือ ลูกแรกนะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าเราจะ วาง marker ไว้นะครับเป็นช่องนะครับ ในจุดนี้นะครับที่เขาจะ เล่นนะครับบอลแรกก็คือที่ง่ายที่สุดนะครับผมให้แนวคิดเขาก็คือ ลูกแรกเราต้องแตะบอลให้มันใกล้กับ ช่องของ marker ให้มากที่สุดนะครับเพื่อเราจะส่งบอลได้ง่ายนะครับ อย่างที่สองก็คืออการ วางเท้านะครับ สังเกตดูการวางเท้านะครับวางเท้านะครับ ให้มันได้ฉากนะครับ เราก็ต้องบอกเด็กแบบนั้นนะครับให้ได้ฉากนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเราต้องมีสตินะครับถ้าเราไม่มีสติไม่มีสมาธินะครับบอลมันจะไม่ตรงนะครับ ขณะนี้ก็ไปประมาณ เกือบหนึ่งนาทีแล้วนะครับจะสังเกตดูว่าเด็กจะมีความแตกต่างกันนะครับ สังเกตดูว่าหลายหลายหลายคู่นะครับที่ไม่อยู่ ตรงช่องนะครับ แต่หลายคู่นะครับเขาก็อยู่ตรงช่องของเขานะครับ สังเกตดูนะครับ การยืนนะครับการรอรับบอลดูคนนี้นะครับรอรับบอลนะครับ เขาจะยืนก่อนนะครับเวลาจะเล่นบอลนะครับ timing จะเล่นบอลนะครับจะถอยออกมาแล้วก็จะไปแตะบอลนะครับเพื่อจะให้บอลเข้าใกล้กับจุดที่เราจะเล่นมากที่สุดนะครับ เราสังเกตดูนะครับนี่คือแนวคิดที่ผมเอา ไว้ให้กับเด็กนะครับ ถ้าหากยืนรับบอลนะครับ ยืนรับบอลนะครับบอลนั้นจะ เราจะบังคับบอลไม่ได้นะครับเราสังเกตดู คู่ต่อๆไปนะครับ ดูนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับการที่จะ บอกเด็กนะครับก็ บอกให้ เป็นแนวคิดสำหรับเด็กนะครับ เขาอาจจะไม่เก่งทันทีนะครับ โอกาสต่อไปนะครับ เวลาเขาโตขึ้นมานะครับ ถ้าหากมันถูกต้องตามที่ เขาต้องการแล้วนะครับ การจับบอลแรก การเล่นง่ายที่สุดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่คือการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราเมื่อแก้แล้วเราต้องไปทำการทดลองนะครับ อาจจะมีการทดลองด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เรื่องการ จับบอลนะครับ เรื่องการจับบอล การส่งบอลไม่ตรงนะครับ เรื่องการสตินะครับ การที่สติ ไม่ดีนะครับ ก็คือหมายความว่าเราไม่มีสติในเกมนะครับ แล้วการส่งบอลไม่ตรงนะครับ การไม่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็พยายามฝึกเอานะครับ อันนี้ก็ถ่ายทำโดยไม่มีการตัดต่อนะครับ จะถ่ายทำโดยสภาพจริงที่เขาซ้อมอยู่ทุกวันนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ